เรียนคุณหมอได้ ตอบใน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เราได้มาสื่อสารกันนะครับ เพราะว่าหลายคนผมว่าคิดว่าน่าจะตระหนกนะครับ อย่างถามว่าตระหนักไหมอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งคือตระหนกทำตัวไม่ถูกใช่ไหม เออตกลงโรคเนี่ยมันติดยังไงกันแน่ มันติดง่ายขนาดไหนใช่ไหมครับเนาะอ่ะเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เหตุผลที่เขาให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาที่ออกมาพบปะผู้คนเพราะอะไรนะครับ สิ่งที่เชื้อโรคมันติดเนี่ยมันติดเกิดจากหนึ่งน้ำลายอ่ะน้ำลายนะครับ การที่เราใส่หน้ากากเนี่ยถามว่าป้องกันใคร เราป้องกันเพื่อน เพื่อนร่วมชุมชน สองสมมุติว่าเรามีเชื้ออ่ะสมมุตินะ สมมติว่าเรามีเชื้อหนึ่งมันจะติดอยู่ที่หน้ากากเราไม่แพร่ให้ใครถูกไหม อ่าเวลาเราพูดเนี่ยน้ำลายกระเด็นไหมครับ อ่าน้ำลายบางทีเนี่ยมองไม่เห็นน้ำลายมันเล็กเรามองไม่เห็นมันกระเด็นออกไปได้ไกลขนาดไหนนะครับประมาณเม็ดถึงเม็ดครึ่ง นะครับหนึ่งเม็ดครึ่งกระเด็นออกไป นะครับสมมติว่า ว่าอะไรแต่ว่า วิธีกินยังไงให้ปลอดภัยนะครับเนาะ กินหมาก เคี้ยวหมากกระเด็นไหม เออกระเด็นนะครับขอความร่วมมือเนาะอย่าไปจับกลุ่มกินหมาก เออ เอออย่าไปจับกลุ่มกินหมากกินของใครของมันเถอะครับ เนาะเออกินของใครของมันนะครับเนาะเวลานั่งเนี่ยด้วยกันเนี่ยกินหมากท่านกินผ่านหน้ากากได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องเปิดถูกไหมเออ เห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาไปในที่ชุมชนนะครับอย่าเพิ่งหิว เนาะอดนิดนึงนะครับ มันไม่ถึงขั้นลงแดงขนาดนั้น เออ เนาะไอออดซันเต็กนะครับ อ่าอันนี้เล่าง่ายๆนะครับเล่าง่ายๆถึงวิธีกระบวนการที่มันติดเชื้อ พอเราพูดปุ๊บหนึ่งเม็ด ไอ้ตะกร้าหมากของคนอื่นอยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมไอ้ของเราอยู่นี่มันกระเด็นไปโดนคนอื่น คนอื่นหยิบหมากมาล้างไหม ไม่ล้างม้วนม้วนกินครับ กินอะไรไปด้วย เชื้อโรคอ่าเห็นไหมนี่คือการติดง่ายๆนะครับถ้ามันจะติด นะ คือเรามองไม่เห็นหรอกโรคนี้ไม่ได้เลือกว่าคนจนคนรวยไม่ได้เลือกอาชีพคนแข็งแรงก็เป็นได้ล่าสุดที่ดาราเป็นเห็นไหม แมทธิวรู้จักอยู่เนาะ ขออนุญาตเอ่ยนามแมทธิวนะครับแมทธิวเป็นคนที่แข็งแรงมากนะครับเป็นเจ้าของค่ายมวย นะครับแต่ก่อนบอกว่าคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำจะเป็นได้ง่ายแต่แมทธิวไม่ได้ภูมิคุ้มกันต่ำแมทธิวก็ร่างกายแข็งแรง แล้วแมทธิวก็ป่วย นะครับนักมวยตอนนี้นะครับจังหวัดสุรินทร์ ที่ไปต่อยมวยกลับมาโดนกักตัวหมดนะครับเออ เพราะไปต่อยมวยอยู่ที่สนามมวยที่กรุงเทพเนาะ รายที่เจ็ดที่ท่านสารวัตรพูดไปนะครับ เหตุผลที่เราขอความร่วมมือให้กักตัว สิบสี่ วันหลังจากที่มาจากต่างจังหวัดเพราะอะไรนะครับหนึ่งเราไม่รู้ว่า เรามาจากต่างจังหวัดเนี่ย ติดเชื้ออะไรมาบ้าง นะครับนำเชื้อมาหรือเปล่าเขาให้อยู่บ้านก่อนสิบสี่วันเพื่อดูอาการนะครับระยะของโรคเนี่ยช่วงสามวันแรกนี่ตรวจไม่เจอนะ อ่าเราจะไม่รู้ตัวเลยสามวันแรก สัปดาห์แรกถึงจะเริ่มแสดงอาการ นะครับสำหรับบางคนนะบางคนไม่แสดงอาการ นะครับ เนาะทีนี้มันทำให้ ข้อความยากของมันคือ ไม่แสดงอาการแต่มีเชื้อ แล้วท่านก็ชะล่าใจนะครับ เดินไปทั่วเลย นะครับ เดี๋ยวจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังจากศรีสะเกษ ตอนนี้ ตรวจพบเชื้อแล้วนะครับที่ศรีสะเกษเนาะแล้วเขาก็ผ่านจังหวัดสุรินทร์มาด้วย นั่นคือประเด็น เขากลับมานะครับ มาจากกรุงเทพมาจากพัทยานะครับเคยทำงานอยู่ในผับมาศรีสะเกษ มาถึงบ้านเขาไปเยี่ยมพ่อ ที่อีกอำเภอหนึ่ง พอเยี่ยมพ่อเสร็จเขาไปหาพระเพื่อจะทำการสะเดาะเคราะห์ตอนนี้ ถ้าจะเล่าให้ฟังคือจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามโดนเรียกตัวหมดนะครับ เนาะนี่คือหนึ่งคนจะสามารถสร้างเชื้อได้เป็นร้อยนะครับศรีสะเกษติดเชื้อหนึ่งคนกักสองร้อยสามสิบเก้าคน เห็นไหมครับมันทำให้อีกสองร้อยคนเนี่ยเสียรายได้เสียอาชีพไปด้วยทั้งๆที่เขาจะได้อยู่สุขสบายถูกไหม เราอยู่อดทนสิบสี่วันเพื่อที่จะได้อยู่สุขสบายไปตลอดชีวิตช่วยกันนะครับ เนาะ สิบสี่วันไม่ช้าครับสองสัปดาห์เอง นะครับ เนาะช่วยกันอ่ะบ้านไหนที่มีญาติกลับมาจากกรุงเทพบ้างครับขอมือหน่อย ยกมือหน่อยเมื่อกี้เห็นบอกว่าสิบ สิบบ้าน
สิบบ้านบางบ้านก็ห้า
บางบ้านอ๋อแต่แต่มันอยู่ในบ้านเดียวกันถูกไหมโอเคนะครับ วิธีการปฏิบัติตัวอย่างนี้ ถ้าบ้านท่านมีคนมาจากต่างจังหวัด นะครับอันดับแรกเลยแยก จานแก้ว เรียกง่ายๆคือเคยกินข้าวคลุกไหมจานใครจานมัน อ่าแบบนั้นก่อนนะครับเนาะหรือถ้ามีบ้านสองหลังนะครับให้ไปอยู่อีกหลังหนึ่งก่อน นะครับทีนี้การออกไปซื้อของข้างนอกอย่างของหมู่บ้านเราที่คุยกันตกลงกันเมื่อกี้นะครับ เวลาไปเนี่ยอย่าไปเป็นขโยงทั้งหมู่บ้านทั้งบ้าน เนาะบางทีไปสังขะเนี่ยฉันก็ไปด้วยฉันก็ไปด้วยฉันก็ไปด้วยนะครับ ให้เป็นเหมือนกับว่าเขาให้ส่งตัวแทนเนาะบ้านเหมือนกับว่าบ้านเลขที่หนึ่งก็เออถ้าจะไปซื้อของมาเก็บไว้กินอะไรเงี้ยก็ไปคนเดียวพอตอนนี้สังขะนะครับอำเภอสังขะ เฝ้าระวัง นะครับเพราะอะไรเพราะเคสที่เจ็ดเนี่ย มีญาติอยู่สังขะ แล้วญาติเนี่ยสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรง นะครับเขาก็กำลังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ว่า อำเภอสังขะจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับตลาดสังขะ เป็นจุดที่ผู้คนไป จับโคตรของของเยอะใช่ไหม อ่าต้องระวังนะครับ เนาะถามว่าเราไปซื้อของได้ไหมซื้อได้ แต่ อีกไอหนึ่งอีกเรียกว่าอะไรนะนิสัยหนึ่งของพวกเราคือจับของเสร็จ เราไม่ล้างมือ เราชอบเอามาแกะมาเกาดวงตา ถูกไหม เลี่ยงนะครับงดนะครับคือคันตาคันอะไรเนี่ยให้ล้างมือก่อน จะขยี้ตาให้ล้างมือก่อนคือท่องไว้เลยจะขยี้ตาให้ล้างมือก่อนหน้ากากนะครับใส่ให้มิดจมูก เพราะถ้าท่านใส่แต่ปากจมูกท่านก็หายใจเอาเชื้อโรคเข้าไปอยู่ดี เนาะนะครับใส่หน้ากากให้มิดจมูกเด็กเล็กนะครับ เลี่ยงการพาไปในที่ชุมชน นะเพราะเด็กเนี่ยสังเกตเลย จับปุ๊บเกาจับปุ๊บเกาทีนี้ต่อให้ผู้ใหญ่นะครับป้องกันขนาดไหนแต่เด็กไปจับของอื่นมาแล้วมากินใส่ปากนะครับลูกเราติดเราก็จะติดด้วย เนาะ เป็นห่วงลูกนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยโอกาสติดเชื้อได้ได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ นะครับยิ่งเด็กเล็กด้วยนะครับ เวลาไปข้างนอกเนี่ยไว้บ้านเถอะครับให้เขาร้องตามแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หายแต่ถ้าเราพาไปด้วยมันติดเชื้อมามันจะลำบากนะครับเนาะอันนี้ก็คือการปฏิบัติตัวนะครับสิบสี่วันไม่นานนะครับขอร้องนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหมู่บ้านเรามีการเดินทางมาจากต่างประเทศ อันนี้สำคัญต่างประเทศ ต่างประเทศนี้ต้องปฏิบัติตัวเคร่งครัดนะครับต้องมีคนไปวัดอุณหภูมิทุกวันตรวจไข้ทุกวัน นะครับถ้ามีมาหรือถ้าเราจำเป็นต้องไปรับคนมาจากต่างประเทศแนะนำให้ไปรถกระบะ เนาะคนขับอยู่ข้างในคนนั่งให้นั่งกระบะแยกเลยไม่งั้นคนขับจะโดนกักตัวด้วย นะครับเนาะต้องแยกกันนะครับ อ๋อจะได้แค่ว่าเหมือนกับว่าคนกลับมาจากบางประเทศโอเคนั่งกระบะหลังนะครับก็จะได้แยกกันชัดเจนไปนะครับเนาะ ส่วนพี่ที่เสนอมาว่ารถเร่อันนี้ผมเห็นด้วยนะ เพราะรถเร่บางทีวนหลายหมู่บ้านมากเลย นะครับวนหลายหมู่บ้านถ้ามีมติในในพวกเราอะว่าเห็นว่าเออควรกักรถเร่ไม่ให้เข้ามาเนี่ย ก็ ลองโหวตกันดูนะครับว่าจะเอายังไงเนาะ นะครับถ้าโหวตว่าไม่ให้เข้าก็ ก็ยินดีว่าโอเคก็ดีไปนะครับก็คือเราก็จะได้หนึ่งลดลดเชื้อลง เราจะได้ควบคุมคนในหมู่บ้านได้ง่ายนะครับ ผมอ่ะมีใครสอบถามเกี่ยวกับโรคโรคนี้อีกไหมครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ เจลล้างมือนะครับเจลล้างมือถ้าไม่มีหาซื้อยากมันแพงสบู่ ก็ล้างได้นะครับ เนาะเชื้อโรคเนี่ยสมมตินะสมมติเชื้อโรคเป็นลักษณะกลมๆมันจะมีผิวหนังเรียกง่ายๆคือผนังของมัน ผนังของมันเนี่ยจะเป็นตัวป้องกัน ป้องกันอุณหภูมิป้องกันสภาพต่างๆ คือเป็นเกราะป้องกันตัวมันเอง แต่ผนังมันเนี่ย จะแพ้แอลกอฮอล์แพ้สบู่ ถ้าผนังถูกทำลายตัวเชื้อโรคก็ตาย ล้างมือด้วยสบู่ บ่อยๆนะครับ ผมก็ฝากไว้ขอบคุณครับ
ปฏิบัติที่สามารถเป็นแบบอย่างอย่างดีนะครับขอให้นำเสนอจังหวัด เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในพื้นที่ต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงชื่อ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการนำเอกสารที่ ได้หยิบยกมา เป็นบรรทัดฐานอย่างเดียวกันทั้งหมดในจังหวัดสุรินทร์ ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับทำตามระบบ ที่มีคำสั่งมาทุกกระบวนการ และหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์สี่ของเราก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่จะต้องเฝ้าระวัง อย่างแยบยลและอย่างยิ่งยวด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตั้งแต่บ้านเลขที่หนึ่งถึงบ้านเลขที่ร้อย ก็อาศัยพี่น้องทุกท่านทุกครัวเรือนทุกผู้ทุกคน ทั้งลูกเล็กเด็กแดงผู้สูงอายุนะครับพอพูดมาถึงตรงนี้ พระราชกำหนด ประกาศเมื่อ ยี่สิบหก นะครับ ก็มีข้อมูล ที่จะต้องเฝ้าระวังอีก บุคคลที่จะต้องเฝ้าระวังไม่ให้ ออกไปข้างนอก อันนี้ผนวกนะครับพระราชกำหนดหนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี นะครับสอง เด็กที่มีอายุ ห้า ปีลงมา ได้เกิดถึงห้าปีนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นเรียกว่าพระราชกำหนดก็พี่น้องเห็นข้อมูล พี่น้องเห็น แนวทาง เข้าใจตรงกันในรูปแบบนี้นะครับ ส่วนผม ได้นำเสนอประเด็น ที่ได้รับข้อมูลมา และก็ต้องขอบคุณท่านคุณหมอ จากรพสตบ้านทับทิมสยามสุสีทั้งสองท่านและก็ท่านกำนัน ที่ให้ผมได้นำเสนอข้อมูล อันเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูล ทุกประเด็น พี่น้องมีข้อมูลจะสอบถามในประเด็นที่ผมนำเสนอ นำเรียนในที่ประชุมหรือไม่อย่างไร ถ้ามี ขอเชิญสอบถามครับ มีไหมครับ ปิดก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะถูกถูกครับ ถูกต้องครับ
คนนำก็ต้องปิดด้วยนะ
เอ่อ ขอบคุณมากครับคุณคุณประดีที่เป็นอสมและก็ประธานบทบาทสตรีซึ่งเป็นบทบาทอีกคนหนึ่ง ครับผม ประเด็นนี้ ก็ได้นำเรียนที่ประชุม ไว้ ในโอกาสนี้ส่วนกรณีนี้ ผมขออนุญาตให้ทางคุณหมอได้นำเรียนประเด็นหลักๆอีก องค์กรหนึ่งนะครับว่าด้วยเรื่องสุขลักษณะ และก็คุณภาพชีวิต ทุกอย่างนะครับจะได้นำเรียน คุณหมอ ที่ประจำอยู่รพสตของเรานะครับทั้งรถที่เร่ขายทุกประเภททุกอย่าง ทั้งอาหารแห้งอาหาร ที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเรา นะครับในส่วนตรงนี้ก็ ในส่วนของผมนะครับก็ขอ ยุติในการนำเรียนในที่ประชุมไว้เพียงเท่านี้ส่วน ที่คุณปราณี ได้สอบถามมาถือว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนเราเป็นอย่างยิ่งนะครับก็จะ